พรรษาที่สาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ธรรมะแข่งขัน สมัยนั้นวัดป่าคลองกุ้งกับวัดไทรงาม แข่งกันสร้างความดีด้วยการภาวนา พระวัดป่าคลองกุ้ง พากันอดข้าวเพื่อภาวนาสมาธิ ส่วนวัดไทรงาม พระพากันไม่นอน ทำสมาธิภาวนากันทั้งคืน ทั้งสองวัดครูบาอาจารย์พยายามสอนให้เราเร่งทางจิต หลวงตาหลาย เป็นพระวัดป่าคลองกุ้ง อดข้าวเกือบตาย ขี้ไม่ออก ตดไม่ได้ ทรมานสังขารน่าดู ต้องมาให้หมอสวน เพราะแกอดข้าวเป็นเดือนๆ ท่านพ่อก็เหมือนกัน อดข้าวทีหนึ่งเป็นเดือน ตอนนั้นเราก็อดนอนไม่นอนกลางคืน จิตสงบดี ปัญญาก็ว่องไว ปัญญานี้เป็นปัญญาทางธรรม ตอนนั้นเราภาวนาดีแล้ว ภาวนาเป็นแล้ว ได้หลักใจแล้ว เรียกได้ว่าได้ธรรมสมบัติภายในแล้ว ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แม้แต่ท่านอาจารย์กงมา เราก็ไม่ได้เล่า คนอื่นเขาก็ไม่ทราบ เพราะคนโดยส่วนมากที่หนองบัวเขาเห็นว่าเราเป็นพระดื้อ ถึงพูดให้ฟังก็คงไม่มีคนเชื่อเรา สาเหตุที่ท่านอาจารย์กงมาและญาติโยมไม่เชื่อว่าเราภาวนาเป็นนั้น เพราะว่าก่อนบวชเรามันทั้งดื้อทั้งซุกซน ใครเขาจะไปเชื่อ แม้เราเอง แต่ก่อนเราก็ไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะมาบวชและอยู่เป็นพระได้นานขนาดนี้ เมื่อพระทั้งสองวัดอดอาหารอดนอน ปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย ถวายชีวิตแด่พระศาสนา พระที่ไม่ปฏิบัติ ทำไม่ได้ก็ว่าเป็นการปฏิบัติอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตนให้ลำบากเปล่า เคร่งเกินไปเดี๋ยวก็ขาด ไม่เดินตามทางสายกลาง จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ชื่น พระองค์ท่านจึงเสด็จมาที่วัดไทรงามเพื่อมาพิสูจน์ความจริง ในขณะที่ท่านมาพักวัดไทรงามนั้น เราก็เป็นคนจัดอาสนะ ดูแลเรื่องเครื่องใช้ต่างๆของท่าน จึงคุ้นกับท่าน และพระองค์ท่านก็คุ้นกับโยมแม่ พระองค์เสด็จไปเองเพื่อไปตรวจสอบเรื่องพระที่อดข้าวและอดนอนว่าทำกันอย่างไร เหมาะสมกับพระธรรมวินัย และมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นทางสายกลางหรือไม่ เมื่อพระองค์เสด็จมาคราวนั้น ทางโยมของเราโยมพ่อโยมแม่ จึงคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดี เพราะทุกๆปีโยมที่บ้านได้เอาทุเรียนไปถวายท่านที่วัดบวรเป็นประจำ การสืบสวนของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ชื่น การสืบสวนของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นี้สุขุมมาก กล่าวคือ พระองค์ไม่ทรงพระกันเบา ขณะที่พระองค์มาพักอยู่ที่วัดไทรงาม พระองค์ทรงกระทำวัดปฏิบัติอย่างปกติธรรมดาของหมู่คณะ คือฉันหนเดียวเหมือนกับพระอาจารย์กงมา แม้พระอาจารย์กงมาจะให้บรรดาญาติโยมนำภัตตาหารเพลมาถวาย พระองค์ก็ไม่ฉัน พระองค์ตรัสว่า เราอยู่ที่ไหนก็ต้องทำตามระเบียบเขาที่นั่น อยู่ต่อมาวันหนึ่ง สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ทรงชวนพระอาจารย์กงมาไปธุดงค์ด้วยกัน ไม่ให้ใครไปด้วย ไปเพียงสององค์เท่านั้น พระองค์ทรงแบกกลดสะพายบาตรเอง แม้พระอาจารย์กงมาจะขอช่วยเท่าใด พระองค์ก็ไม่ยอม พระองค์ตรัสว่า เธอเคยไปทางใด เธอจงพาเราไปทางนั้น พระอาจารย์กงมาได้พาสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ออกเดินธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆ ตามที่ท่านเคยออกธุดงค์มาแล้ว เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เศษ ไม่ว่าท่านจะพักปักกลด ณที่แห่งใด ก็จะมีประชาชนที่สนใจในธรรมะปฏิบัติ มาเฝ้าห้อมล้อมเพื่อฟังธรรมะและประพฤติปฏิบัติกรรมฐานกับพระอาจารย์กงมาในทุกๆแห่ง จนสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงห้ามพระอาจารย์กงมาในใจความตอนหนึ่งว่า กงมาอย่าเรียกเราให้ใครได้ยินว่าเราเป็นสมเด็จพระสังฆราชเลย อย่าบอกใครเป็นอันขาด เวลาพูดหรือแสดงออกให้เหมือนกับเป็นพระธรรมดาด้วยกัน วันหนึ่ง ท่านได้เดินธุดงค์ไปพักปักกลดที่บริเวณเชิงเขาสะบาบ พอดีเกิดฝนตกลมแรง กลดที่นำมาไม่สามารถป้องกันลมฝนได้ เพราะพายุลมฝนรุนแรงเหลือเกิน การปักกลดนั้นเป็นไปตามกฎกติกาของพระอยู่ป่าทั่วๆไป คือต้องพักอยู่ห่างกันพอสมควร สมเด็จท่านทรงเปียกปอนหมด พระองค์ต้องทรงนั่งตากฝนอยู่เช่นนั้น ส่วนพระอาจารย์กงมาท่านก็นั่งตากฝนเช่นเดียวกัน แต่บริขารไม่เปียกเพราะรู้วิธีปฏิบัติ ฝนหยุดแล้ว ท่านก็ได้ครองจีวรไปเฝ้าสมเด็จ พระองค์ตรัสว่า ทำไมคุณไม่เปียกล่ะ เราเปียกหมดเลย ก็กระผมมีคาถาดีขอรับพระคุณท่าน พระอาจารย์กงมากราบทูล พระองค์จึงตรัสว่า เราจะต้องเรียนคาถานี้ให้จงได้ ภายหลังกลับจากการเดินธุดงค์กลับมาถึงวัดไทรงามเรียบร้อยแล้ว ขณะที่สามเณรเข้าไปนมัสการปฏิบัติปัดกวาดกุฏิที่ประทับ พอดีพระองค์ทรงนึกขึ้นได้จึงตรัสถามสามเณรว่า เณรขอถามหน่อย คาถากันฝนว่าอย่างไรเธอรู้บ้างไหม เมื่อรู้บ้างฝ่าบาท เออว่าไปให้เราฟังทีเราจะได้จำเอา เมื่อเวลาฝนตกต้องเก็บของทั้งหมดลงในใส่บาตร ซึ่งพระธุดงค์กระทำเช่นนี้ทุกองค์ อันมีจีวร สังฆาติเป็นต้น แล้วใช้ฝาบาตรปิดให้สนิท พระองค์ทรงอุทานว่า อ้อ ไม่บอกกัน ที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้เอง นึกว่าจะเป็นคาถาอะไร พระองค์ตรัสเสร็จก็ทรงพระสวน แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่า การธุดงค์ของท่านกงมา และพระปฏิบัติกรรมฐานนี้ได้ประโยชน์เหลือหลาย อย่างนี้ธุดงค์ให้มากๆ จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง นี้เป็นลักษณะของผู้นำ และนี่คือการสอบสวนหาข้อเท็จจริงของพระประมุขสงฆ์ในสมัยนั้น ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงประสบความจริง ทั้งยังให้ความยุติธรรมอย่างยอดเยี่ยมแก่ผู้ที่ถูกกล่าวหา นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระองค์ทรงให้ความคุ้มครองและสรรเสริญพระอาจารย์กงมาเสมอๆ